ปารีณาโต้คารมเดือดแกนนำม็อบในที่ประชุมกมธ.ปปช.บอกเลี้ยงไก่แต่ไม่เลี้ยงหมูในการประชุมคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและพฤติกรรมมิชอบได้เชิญนายพริษฐ์ชีวรักษ์และนายภานุพงษ์จาดนอกสองแกนนำกลุ่มราษฎรเข้าชี้แจงโดยช่วงท้ายของการประชุมที่ให้กรรมาธิการตั้งข้อซักถามโดยนางสาวปารีณาไกรคุปต์สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐในฐานะกรรมาธิการได้เกิดโต้เถียงกันกับนายพริษฐ์ถึงกรณีหมายจับหลังจากให้ข้อกล่าวหาแก่แกนนำทั้งสองแล้วจะนำหมายจับมาจับกุมตัวได้อีกหรือไม่โดยนายพริษฐ์ได้ชี้หน้าไปยังนางสาวปารีณาพร้อมลุกขึ้นยืนอธิบายว่าหมายจับออกโดยศาลแต่สามารถจับได้รอบเดียวขอให้เข้าใจใหม่เราอยู่กันด้วยกฎหมายประมวลซึ่งไม่ได้อยู่กันด้วยปอสี่สองศูนย์ทำให้นางสาวปารีณาไม่พอใจกล่าวว่าที่นี่ไม่ใช่ม็อบอย่าชี้หน้าและลุกขึ้นยืนเท้าโต๊ะและกล่าวต่อว่าให้ดิฉันถามแล้วค่อยตอบที่นี่คือห้องประชุมจากนั้นนายพริษฐ์กล่าวว่าที่นี่ก็ไม่ใช่เล้าไก่จึงทำให้นางสาวปารีณาสวนกลับไปว่าตนเคยเลี้ยงไก่และก็ไม่ชอบเลี้ยงหมูด้วยต่อมานางสาวปารีณาได้ตั้งคำถามว่าทั้งสองแกนนำเคยได้แจ้งดำเนินคดีต่อเจ้าหน้าที่ที่ถูกอ้างว่าใช้อำนาจในการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือไม่ทำให้นายภานุพงศ์ตอบว่าเรื่องนี้ตนได้กล่าวชี้แจงไปแล้วทำไมนางสาวปารีณาไม่ฟังให้ดีแสดงว่าไม่ได้ตั้งใจฟังนางสาวปารีณาตอบว่าตนไม่ถนัดฟังเด็กเลี้ยงแกะคุยเลยฟังบ้างไม่ฟังบ้างต้องขออภัยด้วยนายพริษฐ์จึงตอบกลับทันทีว่าต้องเป็นเด็กเลี้ยงไก่ใช่ไหมนางสาวปารีณาตอบว่าเลี้ยงไก่แต่ไม่เลี้ยงหมูทำให้เรียกเสียงฮือฮาภายในห้องประชุม
ฉันถามแต่ถ้าถ้าดิฉันไม่ถามไม่ต้องแสมาตอบนะคะ คำถามจะหมดแล้วค่ะท่านประธานค่ะ
อ่าขออนุญาตท่านประธานครับ
อะไรนะครับ
เหลือคำถามนิดเดียว
อ่าได้
ปัญญาชนพูดแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
อ่าไม่เป็นไรอ่าเดี๋ยวให้คุณปารีณาถามให้จบ
ค่ะ วันนี้นอกจากที่ท่านมีการทำเรื่องร้องเรียนท่านประธานในสองประเด็นนะคะท่านได้ดำเนินคดีหรือเปล่า
คือคือคุณปารีณาคือคนผู้ร้องเป็นคนอื่นนะสองสองท่านที่ไม่ได้ร้องนะนะ
ค่ะแต่ว่าเนื่องจากเขาเป็นผู้เสียหายจะสอบถามว่าคุณได้ดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่บ้างแล้วหรือไม่ในเมื่อคุณเชื่อว่ามีการทำหน้าที่โดยมิ
คุณ รุต อืม ใช่ใช่นะ
เรื่องนี้
ชอบ
ท่านเขาถามไปแล้วไงครับแสดงว่าท่านไม่ได้สนใจการประชุมเลยใช่ไหม
ดิฉันถามว่าคุณได้ดำเนินคดีแล้วหรือไม่
ครับก็ผมบอกว่าอยู่ในกระบวนการของทนายในการรวบรวมหลักฐานครับ
อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานค่ะ
ใช่ครับ ต้องตั้งใจฟังนะครับท่าน
คือดิฉันไม่ถนัดฟังเด็กเลี้ยงแกะคุยก็เลยไม่ค่อยได้ฟังมั่งไม่ฟังมั่งนะคะต้องขออภัยด้วย
ต้องเป็นเด็กเลี้ยงไก่ใช่ไหมครับหรือว่ายังไง
อ่าตกลงเลี้ยงแกะเลี้ยงไก่นะฮะ
เลี้ยงไก่แต่ไม่เลี้ยงหมูไงคะบอกไปแล้ว
เลี้ยงจระเข้หรือเปล่ามีมีจระเข้ไหม แถวบ้านมีจระเข้ไหมครับ เอาละครับขอขออนุญาตจบนะขออนุญาตจบนะ ก็